การทำความเข้าใจกัน ในขณะที่ยังมีชีวิตอยู่เนี่ยสำคัญขนาดไหนนะ ก็ลองดูกันละกัน เวลาที่เรายังไม่ได้ทำความเข้าใจกับใคร มันเหมือนมีอะไรคาใจอยู่ตลอด เหมือนกับชีวิตยังทำอะไรบางอย่างไม่เสร็จ มันจะเกิดความไม่สบายใจ ยังไม่รู้ว่า จะทำให้ตัวเองกับอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยมีความสุขขึ้นมาได้ยังไง ณ เวลาที่จะต้องจากโลกนี้ไปเนี่ย ไอ้ความรู้สึกคาใจไม่เป็นสุขนั้น มันเล่นงานใครครับ มันเล่นงานคนที่รู้สึกอยู่กับตัวเองนั่นแหละ ตลอดเวลานั่นแหละว่า เรายังไม่ได้ทำสิ่งที่ควรทำ การทำความเข้าใจกันนะ ถ้าไม่รีบอาจช้าเกินไป เพราะเราไม่รู้นะครับว่าคำว่าสายเกินไปหรือช้าเกินไปเนี่ย มันจะเกิดขึ้นวันไหน